แก้วจากอิตาลีนะคะ ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ จากหลักพันเหลือแค่หลักร้อยเท่านั้นค่ะ ปัญหาโลกแตกมากเลยอะทุกคน คือชิคอะเป็นคนที่จริงจังเรื่องการดื่มน้ำมาก แล้วรู้สึกว่าการเลือกแก้วอะคือมันมีผลต่อรสชาติน้ำสุดๆเลยค่ะ ทุกคน get ไหมว่าแก้วที่จะต้องทานน้ำอะคือขอบมันต้องบางเฉียบแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เวลาที่เราจับอะแล้วมันสัมผัสตอนดื่มน้ำเข้าไป คือมันช่วยให้แบบรสชาติน้ำของเราอุณหภูมิทุกอย่างนะ มันจะรู้สึกแบบ fresh ขึ้นมาเลย เหมือนแก้วอะช่วย elevate รสชาติจากน้ำธรรมดานะ มันจะเหมือนทำให้เรากินน้ำแบบน้ำแร่เลยอะทุกคนคือ feeling เหมือนเราอยู่ fine dining ทุกวันอะ get ไหมโดยเฉพาะแก้วไวน์ทุกคน get ป่ะเวลาเราแบบดินเนอร์อย่างเงี้ย คือถ้ามันจับอย่างนี้เป็นไงคะ เฮ้ยมันสวยมันพอดีมือทุกคนมันชนมันแบบมันเก๋อะแล้วก็แบบเวลากินไวน์เข้าไปมันก็จะฟินด้วยค่ะ ชิคก็อยากเลือกแก้วนะคะ ที่ทำให้แบบชิคมีแล้วอยู่ที่บ้านแล้วก็ดื่มอร่อยเหมือนอยู่ fine dining เลยค่ะ อ่ะทุกคนสงสัยแล้วสิเขาคือใคร Alessi นะคะ เป็นแบรนด์จากอิตาลีนะคะ ที่อยู่มากว่า ร้อย ปีแล้วค่ะเขาบางแล้วก็จับถนัดมือสุดๆเลยนะคะ เวลาทานนะคะแชมเปญไวน์นะคะ หรือว่าน้ำเปล่านะคะ ก็ต้อง Alessi เลยค่ะ ทุกคนสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าแล้วน้องแก้วสีสีสองใบเนี้ยคืออะไร เขาคือแก้วนะคะ จากอิตาลีเหมือนกันทุกคนแบรนด์ Zafferano นะคะ อยากจะบอกว่าที่ทุกคนเห็นสีแบบเนี้ยคือเขาเป็นงาน craft นะ คือทำจากมือทุกคน สีเขาก็เลยออกมาแบบสวยแบบนี้เลยค่ะ ที่สำคัญคือมัน transparent ด้วยทุกคนเห็นไหม คือมันมองไปมันแบบใสๆ มันมีความเป็นแบบสวยมากๆเลยอะอันนี้ก็เหมือนกัน คือแก้วเขาเป็นสีใช่ไหมคะ แล้วก็เขาทำลายด้วยทุกคน อยากจะบอกว่าสีนี้คือไม่ลอกเลยนะคะ ทั้งสวยแล้วก็คุณภาพดีเนี่ยถ้าชิคแบบวางแก้วนี้อยู่ดื่มน้ำก็คือเป็นคนเก๋เลยอะ kitchenware ดีๆ แบบนี้นะคะ ทุกคนไปช็อปออนไลน์กันได้เลยค่ะ ที่งาน Travel and More Sales นะคะ ลดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคน ไม่ใช่แค่แก้วนี้นะคะ kitchenware อื่นๆ เครื่องครัวมาครบเลยค่ะ ปกตินะคะเขาราคาหลักพันค่ะทุกคน แต่ว่าลดเหลือแค่หลักร้อยเท่านั้นนะคะ คุ้มมากๆอะช็อปกันได้ที่เว็บ On the List เลยนะคะ เดี๋ยวชิคจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ อย่าลืมไปซื้อกันนะคะทุกคน คือแบบเอามาชงมัทฉะหรือว่ามาทานน้ำทานไวน์ต้องนี้เลยค่ะ